ปิ๊ม
น้ำหนีวะ
หมาเจ้าถิ่น
หนีวะ
หมาเจ้าถิ่นไง มันเป็นหมาเจ้าถิ่นนะ ไอ้รถมามันยังเหมือนยกเลย ใช่ไหมก็ถุงตีนอะ เกือบหาย
เออ หายไปแล้ว
แต่กี้เอาใส่เกือบขึ้นแล้วมันถ้าจะดู เป็นอะไรนี่ ไปซื้อนมนะ
ชื่อนม
ฝางนะ
ที่ไหน
ฝาง
นี่
เออถอย
ไม่ได้เอาอย่างมาสักอย่าง
เออ
กระเป๋าไม่ได้เอาอย่างมาสักอย่าง
อันกับไม่เอากระเป๋า แต่ว่า
ไม่ซื้ออย่างฝางก่อน
ไปซื้อที่ข้างหน้าพี่พิยานะ บ้านเฮามันแปลงอ่ะ
นี่
1,500กว่า
อันพี่นกมันไปซื้อเตียนนี้ให้รู้ ไหนวะ มันแต่ฮะ
มันแต่ห้ามแพมเพิร์สมันถูกแต่ว่านมมันแพง 1,500หมดนะที่ชัยปราการน่ะ มีที่ธนาพิริยาน่ะมี1,100แล้วก็พี่ต้อยก็ว่าแม่โคถูกกว่านั่นนะ
ว้าว คนบางคนเดี๋ยวได้ไปเอี่ยวเว้ย เนี่ย คนบางคนเดี๋ยวได้ไปเอี่ยวเว้ย
เย็น พ่อหันคลิปที่ร้านส่งไปให้ยัง
ได้หันใช่ยังส่งอะไรวะใช่
ส่งวันไหนอะ ตลกขนาดนั้น
อี
เออมันเป็นแมงตุ๊กตาหน้ารถน่ะที่เหมือนนั้นแมงเฮดนั่นน่ะปอที่มันหัวดอกแดงแดงนะ แมงเต้นน่ะ แต่อันนี้มันจะแกว่งหัวดอกแดงแดง
ว้าวว้าวว้าว
เป็นไง
ว้าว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  น้องราชินรถไปโรงเรียนเห็นเลยอ่ะ
เออ
เนี่ย
เนี่ยมันให้เอาเลยจ้า เนี่ยมันให้เอาเลยจ้าไอ้ราชินน่ะน้อง
ว่าพี่ก็ขำ
ดอก
นี่หันไปฮับ
ดุ เอาไอ้น้องไปฝากเลยดีกะ เอาไอ้น้องไปให้เลยดีกะ เอาเถอะนะ เราได้ชักขอบไปก่อน กลับไป ตกงานอะ
เหงาเลยไปเงี้ยกะละ
โดนยุบทีมนะ
เออ เขา จุลูก
มันมีอยู่สองทางเลือกตอนแรกพี่โมดบอกว่า ถ้าไม่อยากโดนยุบทีมอะก็คือ ต้องไปประจำที่พะเยา แล้วพี่ต้อยมันก็เลยเลือกที่จะยุบทีมเพราะว่าถ้าไปประจำที่พะเยาแล้วเขาก็ต้องไปซ่อนตีใหม่ๆอยู่ดี มันไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วมันจะได้ยอดเลยนะ มันต้องไปเสาะยอดใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใหม่หมด ก็เลยว่า อันก็ยุบทีมไปก่อน แล้วก็อันหนึ่งก็ นั่นแหละเขาไปซอกการใหม่ พี่ต้อยมันก็มากล้าเสี่ยงไงถ้าเอาล่าเขาไปพะเยาตัวอันไหนจะกล้าห้องแหมไหนจะกล้านี่แหม ก็เลยว่าอันก็ยุบทีม
<laughs> พอหน้ากันอย่างเราเหลือไอ้
ได้หันหน้าว่ากัน หน้าว่าไปยัง หน้าว่าไปยัง ไปไหนลูกไปไหน ไม่ไปไหน ไปไหน ไปกู้วันน่ะ
ไปไหนไปกูวัน
ไอ้เชนอะน้องเชนอะ
วันที่วันเดียวอีกอะ
ที่อยู่ต่อ
อืมวันที่
เอ็นดูมันเนาะ อย่างลูกไปเอาไปเอา กับอีห่าตัวไหนกัน มันแทบจะเป็นแง่การตังฟังว่าหมาแล้วก็ปิ๊กมา ที่โควิดอ่ะ
น่ะ
ข้ามมาตังฟังแม่สายเนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้เจียงไฮ้กับเจียงใหม่นี่เป็นจะล็อกดาวน์รอบนั้นน่ะ ซอกกันยาก
ล็อกไปแล้วอีกใช่เหรอ
อืมล็อกไปแล้วนะ
ห้างเพิ่งปิดเกิดไปเงียบๆแล้วอีกใช่เหรอ
เออปิดแล้วปิดแล้ว
วันนั้นของยังตับอยู่วันที่พ่อไปฮิโนกิวันไหน
ว่า
โอ้คน ปิดห้างปิดอย่างก็แล้วยังป้าไม่เอาว่ากันไม่เอาได้อยู่กับไอ้เหรอวะ
ไปกันไม่เอานะ
วันนั้นไปเอาฮิโนกิกันรู้
อ๋อเพราะมันบอกฮู้กะว่าเราอยู่บ้าน อยู่อันอินทรามนะ มันว่าใครมันตัดใคร
โอ้คุณโอ้กันก็พ่อนะครับ
อ๋อ แล้วป่อยังมาบอกว่าก็อยู่บ้านเรานะลูกจะได้ไปไหนลูกแฮะ ปิดรายการห้างก็ล็อกดาวน์แล้วลูก
โอ้ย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 
ห้างล็อกดาวน์หมดก็มันไปเซ็นเฟสตัวอ่ะมันไปโรงหนังตัวอ่ะ
อืม
เออ มันไปที่ไหนเห็นก็ไปบาร์โฮสแถวสันติธรรม แล้วก็อัน ไปเองก็ ขึ้นแก๊ปแหม ห้ากันกะ ระหว่างที่มันมาไปคอนโดเปื่อนมันเห็นอ่ะ คอนโดมันเห็นอ่ะ มันจะไปคุยนะลูก แต่ว่าเอาหอมนะเหรอ
เนี่ยจะเข้าเกียร์ให้พ่อจ้ะ
กลัวลุงเชดวะ กลัวลุงเชดกับยายเดินป้าเลี้ยงมันเสียงดัง ไห้มันนั่นน่ะ
อืม เนี่ย
เปิ้นเปิดประตูก็ให้ไก่ขันก็ให้
อืม
ให้หมด อย่างกำหูแต่กี้อันไก่บินขึ้นมาอันที่หัวตังข้างท่าน
<laughs> คนนี่คิดสะดุ้ง
เออ แล้วแรกมันพอจะดีนะ แล้วก็เดี๋ยวไก่มันโกงคอขันยะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แบบนี้ให้วะ
คนนี่คิดสะดุ้ง เออน่ากะ
เออ ขี้ให้เนี่ย
ไหน ไหนมา
แล้วช่วงนี้ก็ปิดยังมูขี้โคตรขี้เกียจเนี่ย วันนั้นมันแบบใส่เพิดอย่างแล้วลากมันแล้วเสร็จนี้แน่มันทูบสลี เดือดร้อน โคตรเนื้อ พอที่เห็นร้อนแล้วก็ นึ่งอยู่ใกล้อยู่กับอย่างคุณ แม่จิตนม คุยอะ คุยดีนะ
ตกลงนี่เหรอ เอ้าเจ็บ เจ็บไปไหนเหรอ เอ้าเจ็บให้เจ็บ
หายแล้วก็ ลูกเสียงตกลูก เออเยี่ยอะไร ไปได้ปะ
เจ็บให้เจ็บ มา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 
ขอแต่ว่าขอ
เอาเข้าเกียร์ก่อน นี่
มันเป็นหูปโดเรมอนในการล่อตาล่อใจมันอะ สองใหญ่ค่ะ
เกียร์ให้ป้ออ่ะ
ปิดแล้วรถนะ
ไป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 เข้าเกียร์ให้ป้อ
น้ำมันรถมีหน้าออก
เติม
เติมสัก200ได้ก่อน
200ไปได้เลิกเติม
เอาอย่างนั้นนะ
ตัดผักอะ
แล้วพอตาวัด แล้วพอตาวัดดีนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหยังอ่ะ
สี่ลูก
ขี้หยังอ่ะขี้หยังอ่ะ ขี้หยังอ่ะ
ว่าจะเอาอัน รถเหมือนกันว่ะ ไปมีฟันสไลด์ไหม
เนี่ย
เดือนนี้ละได้หมื่นไปกันนะ
ว่า
ได้หมื่นได้12,000กะ
ไหน
แล้วได้อ่ะ
เจ้า หยังพ่อหยัง พ่อหยัง
ถ้าอยู่เมินเมินนี่อาจจะได้เป็น14,000 15,000อ่ะเดี๋ยวนี้อุตส่าห์ทำยอดได้300 300เท่าไหร่
นั่นแล้วก็อันนี้ถ้าไปได้เป็นเนี่ยไอ้ก็ไปได้แล้วว่าชิมอ่ะ
ไม่ได้นะแก พี่ต้อยเขาได้ขายอยู่แต่ว่าล่า
อืมนี่
พี่แอม ไอมีอ่ะโดนออกหมดนะถึงสามคนอ่ะ เพราะว่าจะไปซอกพอที่ถ้าจะเอาก็ได้นะแก อืม ถ้าจะเอาก็สั่งพี่ต้อยไว้ วันพุธนี้น่าจะได้ไปเจียงไฮ้
นี่จังไง
ไปอ่ะ ไปกับพี่ต้อยเขานะแก
พูดสองผูกแล้วกะ
อืม
วันนี้วันการ
วันพุธ ก่อน แล้วก็ปิ้งมาวันพัด
ไปนอนเนี่ย
อืมนอน
แล้วคุณนุ้ยนี่เนาะ
มันก็หยามนะแก นี่มันก็นอนกับหยามมันนะลูก
อี
เออแต่คืนมันนอนกับ หน่อยมาอยู่กับแต่ว่าก็นอนกับแต่ว่าท่านเนี่ย
ไหน
แต่คืนนี้นอนกับล่า คืนก่อนนั้นนอนกับย่ามัน อืมแล้ว แต่คืนนี้ย่ามันว่า ย่าแม่ลูกเจ้าอย่าบอกไว้ให้นอนนอนตัวใหญ่อะ
<laughs>
ไม่คิดเดือดร้อนเมื่อคืนนะ เดือดร้อนเมื่อคืนดี
เดือดนี่หยัง เดือดนี่หยัง หือ เดือดร้อนอะไรหยัง
ความจริงมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอย่างนั้นนะแต่ว่ามันลุกเจ๊าไอ้นอดอะ ตี 5ตี 4ป่ายอะมันลุกละ สักขวดขวดขวดอะไรอย่างของมันก็
อู้บักแตงโม
อืม อืม มันไปไหนกันนะรู้เรื่องก็
โมบักแตงโม อืม อืมนี่นะ
งั้นว่าจะออกสี่ประตูสักกำไม่ได้ออกห้อง เนาะ เดี๋ยวลองไปพอที่จุ่มของบ้าน พี่นึกว่ามันเข้า8ออก5นะ แล้ว
ที่ไหนวะ
จุ่มคำบ้าน
ที่ไหนฮะ
ที่อันไหนก็หลังวัดบ้านตาน่ะ คุยนะคุยตาบ้านไหน นี่พอตังหน้าปะพอปะพอปะมาพอปะ นี่พอปะ เออ พอตังพี่ผมได้ละ ออกมาได้ ล็อกก่อน เดี๋ยวจะล็อกเปิด
อืม
ล็อกเราแม่ล็อกเรา เปิดได้ เปิดได้
ตอนป่ายนี่กินได้สักเดือนถึงวะ
นมมันนะ
อืม
ถึงอยู่ช่วงนี้มันแบบกินนมนักแล้วแต่คืนก็กินเนี่ย2 ขวดนะ เมื่อคืนน่ะกินมันนักละ แต่เพิดในกาเปียงอะ เหนียวดีอะ เหนียวดีขี้ดีอะ เหนียวดีขี้ดี ได้ครับผม นี่นะพี่เจนติด จำได้ว่าจะได้นะแก จำได้ปะ จำได้ว่าได้ปะ
เออ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ถึงแล้วอ่ะ ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ถึงแล้ว นี่ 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 ถึงแล้ว ถึงแล้ว